บิ๊กเสือยินดีเบนเดวิสย้ายไปพิสูจน์ตัวเองกับชลบุรี ปูทางกลับอ็อกซ์ฟอร์ด หลังจากที่สโมสรชลบุรี เอฟซี ประกาศคว้าตัวเบนจามินเดวิสกองกลางดีกรีทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม จากสโมสรอ็อกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดทีมในศึกลีกวันอังกฤษมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการ ล่าสุด บิ๊กเสือสำลิดธนกาญจนะสุด ประธานสโมสรอ็อกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดเปิดเผยกับเพจบีบางปะกง ถึงดีลการย้ายตัวของเบนเดวิสจากการท่าเรือไปอยู่กับชลบุรี เอฟซี ว่าเป็นหมดสัญญากับอ็อกซ์ฟอร์ดแล้ว นี่จึงไม่ใช่การยืมตัว แต่เป็นการย้ายขาด ซึ่งเขาเลือกไปอยู่ชลบุรี เพราะต้องการพิสูจน์ตัวเองในไทยลีกอย่างเต็มที่ กับสัญญา สอง ปีที่เซ็นกัน ซึ่งผมก็เห็นดีด้วย เบนยืนยันกับผมว่าเป้าหมายของเขาคือการได้กลับไปเล่นในลีกอังกฤษอีกครั้ง ซึ่งมีออกฟอร์ดเป็นตัวเลือกแรก แต่ตอนนี้ขอเรียกฟอร์มเก่งกลับมากับฉลามชลให้ได้เสียก่อน ส่วนอนาคตเขาจะกลับไปค้าแข้งที่ออกฟอร์ดอีกครั้ง ผมก็ยินดีต้อนรับเสมอ สำหรับเบนเดวิสถือเป็นกำลังสำคัญให้ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ทั้งในชุดซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เวียดนาม และชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถาน สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง มิดฟิลด์ตัวรุก ริมเส้นฝั่งซ้าย รัตนัยพร้อมสู้แย่งเป็นมือหนึ่งพีทีประจวบ รัตนัยส่องแสงจันทร์ที่หมดสัญญากับการท่าเรือได้งานใหม่ทันควันแบบไม่ต้องรอนาน เมื่อปิดดีลกับทีมแห่งถิ่นสามอ่าว อย่างพีทีประจวบเรียบร้อยแล้ว สำหรับรัตนัยส่องแสงจันทร์เริ่มต้นกับเพื่อนตำรวจฤดูกาล สองพันสิบสาม อีสานยูไนเต็ดยืมตัวและมาอยู่กับการท่าเรือในฤดูกาล สองพันสิบห้า ทว่าซีซั่นที่ผ่านมาอดีตนักเตะ ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบสาม ทีมชาติไทยในฐานะมือสามของทีมการท่าเรือได้ลงเล่นแค่เกมเดียว เจ้าตัวจึงต้องไปลุ้นเป็นมือหนึ่งให้กับพีทีประจวบ